เวลาเราไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยครับไปเข้าห้องน้ำปกติเราอยู่กันมานานมากเลยประมาณ10กว่าปี15ปีแล้ว
ค่ะ
เราก็อยู่กันปกติเข้าห้องน้ำผมก็ไม่ได้ปิดประตูอะไรแล้วเขาอะ ชอบจะมาถามว่า คุยกับใครอะเขาก็ถามถามจนบางทีอะครับเราอะก็ไม่ได้อารมณ์ดีแบบตลอดบางทีอะเราก็ถามกลับไปบ้างว่าแบบมันเริ่มเป็น มันเป็นความรำคาญนิดหนึ่งเราก็โวยวายกลับไปบ้างว่าจะพูดทำไมนักหนาเนี่ยว่าคุยกับใคร
อืม ค่ะ
โทรศัพท์เนี่ยเขาก็ให้เขาเช็กได้ตลอดเลยเขามี user password ผมทุก social ทุกช่องทางเพราะว่าผมไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วอะไรอย่าง
ค่ะ อืม
อืม
เงี้ยครับทีเนี้ยพอเราแบบ พูดถามกลับไปบ้างว่าก็ไม่ได้คุยกับใครอะทำไมต้องถามแบบนี้ตลอดเวลาเลยมันเหมือนเป็นมันเข้าทางเขาอะครับเขาจะรู้สึกว่านี่ไงไม่ได้คุยแล้วจะร้อนตัวทำไม
อ้าว
อ้าว
Club Friday.
เรื่องเล็กที่ทำให้เลิกรัก
สายนี้คุณไอซ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะคุณไอซ์
ค่ะ
เรื่องเล็กที่ทำให้เลิกรัก
อืม
คืออะไรคะไอซ์
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนนะครับพอดีว่าแฟนผมอะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่ามันมีประโยคหนึ่งครับที่มันดูแบบ เหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามันถูกพูดย้ำๆมันก็ทำให้รู้สึกแบบมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็
อืม
อืม
ค่ะ
คือว่า แฟนผมอะครับเขาชอบถามว่าคุยกับใคร อา
อืม
เป็นคำถามเป็นคำแค่นี้แหละครับ
คุยกับใคร
แบบเวลาเรา
อา
ใช่เวลาเราไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยครับไปเข้าห้องน้ำปกติเราอยู่กันมานานมากเลยประมาณ10กว่าปี15ปีแล้ว
ค่ะ
เราก็อยู่กันปกติเข้าห้องน้ำผมก็ไม่ได้ปิดประตูอะไรแล้วเขาอะ ชอบจะมาถามว่า คุยกับใครอะ อา
อืม
ทั้งๆที่ มันไม่ได้มีมูลเหตุอะไรเลยครับพี่อ้อยพี่ฉอดเขาจะถามขึ้น
หมายถึงว่า ไอซ์เข้าห้องน้ำแล้วแบบโทรศัพท์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะเขาถึงได้ถาม หรือว่าไม่รู้แหละยังไงก็ถาม
คือเราเข้า คือเราเข้าห้องน้ำไปเนี่ยเราก็ถือโทรศัพท์ไปเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไถ social ไปเรื่อยๆเราก็นั่ง
อืมๆ
อืม
นั่งแบบนั่งนั่งถ่ายหนังอะครับแล้วก็ จะมีประเด็นนี้ทุกครั้งเป็นเวลาแบบเป็นปีๆเลยจะชอบเดินมาถามว่าคุยกับใครอะ
อืม
แบบเนี้ยถามไปเรื่อยๆแล้วก็ถามแบบนี้ครับมาตลอดโดยที่
ค่ะ
เราไม่ได้คุยกับใครเลยเราก็ไม่มีมูลเหตุอะไรด้วยผมอะโดยนิสัยไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เลย
อืม
แล้วเวลาที่เราตอบว่าไม่ได้คุยกับใครแล้วเขาโอเคไหมคะเขาเชื่อไหมคะ
ก็ คือเขาก็จะแบบ มาเหมือนมาเช็กเหมือนกับอารมณ์ก็คือไม่ค่อยเชื่อเท่าไรแล้วเขาก็จะแบบมา
อืม
อืม
เหมือนกับแบบทำมาหยิบของในห้องน้ำทำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดูหน้าจอเราว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
อา
อืม
เคยมีอะไรที่เราทำแล้วทำให้เขาสูญเสียความไว้วางใจไหมคะ
ก่อนที่เราคบกันมานาน15ปีเนี่ยช่วงปี2ปีแรกอะผมอะบอกเลยว่าผมอะเคยบอกเลิกเขาไปประมาณ2-3ครั้งด้วยเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์แบบเนี้ยเราไม่ใช่เราเลิกกันเถอะแต่ว่าเขาอะก็เป็นคนกลับเข้ามาตลอดผมก็โอเคเราไม่ได้มีใครหรืออะไรเราก็โอเคเราก็
อืม ค่ะ
ลอง ดูใจกันไปคบกันไปก็อยู่กันยาวมาแบบเนี้ยครับจนมันมีแบบ
15 ปีโอ้โฮ
ใช่ครับ
ค่ะ
จนมันมีแบบเนี้ยมาเรื่อยๆครับเขาก็ถามถามจนบางทีอะครับเราอะก็ไม่ได้อารมณ์ดีแบบตลอดบางทีอะเราก็ถามกลับไปบ้างว่าแบบมันเริ่มเป็นมันเป็นความรำคาญนิดหนึ่งเราก็โวยวายกลับไปบ้างว่าจะพูดทำไมนักหนาเนี่ยว่าคุยกับใคร
อืม ค่ะ
โทรศัพท์เนี่ยเขาก็ให้เขาเช็กได้ตลอดเลยเขามี user password ผมทุก social ทุกช่องทางเพราะว่าผมไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วอะไรอย่าง
ค่ะ อืม
อืม
เงี้ยครับทีเนี้ยพอเราแบบ พูดถามกลับไปบ้างว่าก็ไม่ได้คุยกับใครอะทำไมต้องถามแบบนี้ตลอดเวลาเลยมันเหมือนเป็นมันเข้าทางเขาอะครับเขาจะรู้สึกว่านี่ไงไม่ได้คุยแล้วจะร้อนตัวทำไม
อ้าว
อ้าว
แล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีเพื่อนร่วมงานครับมันจะมีคนหนึ่งที่เขาอะ ชอบสงสัยว่าผมอะจะต้องคุยกับคนนี้แน่เลยเขาก็จะ
ค่ะ
อ้างอิงถึงคนคนหนึ่งแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แบบบอกว่า ก็นี่ไง คุยกับไอ้นี่สิอะไรเงี้ยไอ้เราก็บอกว่าเอ๊ะ
อืม
ก็ไม่ได้คุยอะไรบางทีก็คุยงานอะไรเงี้ยครับบางทีนอกเวลาก็คุยงานก็ให้เขาดูว่าเนี่ยคุยงานแต่บางทีเขาก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าคุยกับมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราแบบเริ่มตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่อาจจะรำคาญเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องไปปกป้องเลยนะกลายเป็นเรื่องปกป้องอี
ค่ะๆ อืม
<chuckles>
กอะไรแล้วเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่มันถูกเขาเรียกว่าอะไรพูดย้ำๆมาตลอดหลายปีโดยที่
ค่ะ
เราอะไม่ได้คุยกับใครแล้วมันไม่ได้มีมูลเหตุเลยผมก็ยังไม่เข้าใจจนทุกวันนี้ว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ตลอดเวลากับผม
การหึงหวงเบาๆก็เป็นเรื่อง
อา ก็น่ารักหน่อย
ดีแหละ
อะ ก็ดูด
แต่พอมันมากีไปมันแอบมีความดูถูกอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วก็น่าจะมีความ
เชื่อใจลองเออ
รู้จักกันและเชื่อใจกันได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวเนาะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วยังไงคะไอซ์ถึงกับเลิกกันเลยหรือเปล่าด้วยประเด็นนี้
จริงๆครับ จริงๆอะครับมันมีเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะแล้วก็มันจะมีองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายๆอย่างที่มันจุกจิกๆเรื่อยๆจนแบบบางทีอะครับมันเหมือนกับว่ามันสะสมมาเรื่อยๆ
อืม
อืม
ทุกๆทุกๆหลายมันมีเรื่องอื่นๆอีกจนณวันหนึ่งอะครับผมอะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแบบไร้อารมณ์ไร้รอยยิ้มไม่มีความสุข
อืม อืม ค่ะ
จนแบบว่าสิ่งเนี้ยมันออกมาจากทางท่าทางหรือสีหน้าของผมแบบออกมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเขาอะครับก็ถามผมทั้งวันเลยว่าเป็นอะไรเป็นอะไรจนแบบเริ่มถามแบบทะเลาะกัน
อืม อืม
อืม
ผมก็เลยแบบตอบออกไปโดยที่มันแบบมันรู้สึกเองอะครับว่าเออเราแบบไม่มีความสุขแล้วอะมันไม่เราไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรกันแล้วอะแบบเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะๆ
ครับ
เขาตกใจไหมคะกับคำว่าเลิกของเรา
เขาตกใจมากครับแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำอะไรผิดผมก็อธิบายเล่าเรื่องพวกเนี้ยครับสิ่งเล็กๆๆๆๆต่างๆนานาที่มันแบบเขาทำเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้ว ครับถ้าจะถามว่าเราไม่เคยคุยกันเหรอเคยคุยครับแต่พอเริ่มพูดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นการโวยวายจะมีคำที่บอกออกมาว่าทำไมล่ะอยากเปลี่ยนแปลงนักเหรออะไรแบบเนี้ย
เวลาที่เราทะเลาะกันในเรื่องเนี้ย กำลังจะคุยกันถึงเรื่องนี้กับการแก้ปัญหา มันกลายเป็นว่าไปตีฟูเรื่องอื่นน่ะ คือไป drama กับสิ่งนี้เสียก่อน เช่นแบบว่า เฮ้ย คุยกับใคร เปล่า ๆ ไม่ได้คุย อะทำไมต้องทำโมโหด้วยอะแล้วเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ทั้งๆที่ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้คุย เนี่ยมันบั่นทอนจริงนะในคำพูดบางคำพูดอะนะคะคือไอซ์อาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเล็กๆแต่พี่อ้อยว่ามันก็ใหญ่นะถ้าคนคนหนึ่งไม่เคยเชื่อใจฉันเลยถ้าคนคนหนึ่งคิดว่าฉันจะต้องทรยศตลอดเวลาที่มีโอกาสอย่างเงี้ย
จริงๆพี่อ้อยพูดถูกเลยครับผมมองว่า
อืม
ถ้ามันอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่เชื่อใจกันอีกแล้วอะ
ค่ะ
มันอยู่กันลำบากใจแล้วอืม
อืมค่ะ
แต่ทีเนี้ยครับพอบอกเลิกกันไปปุ๊บเขาก็ขอโอกาสเปลี่ยนผมก็โอเคให้เวลาเปลี่ยน
ค่ะ
เขาก็เปลี่ยนเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยนะครับเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยหมายถึงว่าเป็นคนที่ดีขึ้นทุกอย่างแต่สิ่งที่มันเลิกไม่ได้มันก็คือเรื่องที่จะถามเรื่องเหล่าเนี้ยที่มันยังแบบ จุกจิกอย่างเงี้ยตลอดเวลาจ
เออๆ
นมันกลายเป็นแบบ เวลาเราแบบอะสมมุติเราปวดท้องเราแบบเอาไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยมันกลายเป็นคำกระแนะกระแหนครับว่าอ๋อปวดท้องบ่อยจังเลยวันเนี้ย
อ
อืม
ื มแต่พี่กลับมองว่าเขาดูไม่มั่นใจในตัวเองมากนะ
ครับ
คือเขาคงเชื่อใจไอซ์นั่นแหละแต่มีคนเยอะมากค่ะอันนี้ถ้าเรามองกลางๆอะนะคะคนบางคนพยายามหาความมั่นใจเพื่อจะกลบความไม่มั่นใจในตัวเอง และคิดว่าการพูดอะไรไปแบบเนี้ยจะยิ่งทำให้ไอซ์เองแสดงออกซึ่งทำให้เขามั่นใจได้มากขึ้นน่ะ แต่เขาลืมคิดไปว่าไอ้คำพูดเหล่านี้มันบั่นทอนเราไปอีกฝ่ายหนึ่งไปเรื่อยๆอะ
แล้วมันเยอะไป มันบ่อยไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันมากไป เหมือนคนที่แบบว่าไม่มั่นใจว่าอีกคนรักไหม
คือมัน
แล้วก็ถามอยู่นั่นแหละ
รักเปล่ารักเปล่า
รักหรือเปล่า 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 ซึ่งบางทีเราก็ลืมไปนะคะว่า คำว่ารักมันพูดง่ายอะ เขาอาจจะตอบส่ง
ใช่
ๆ ก็ได้เนาะ
แล้วต่อให้เขาตอบว่ารักไม่จริงอะไม่จริงอะ <chuckles>
อ๋อ ต้องถามด้วยถึงจะพูดใช่ไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
<coughs> อืม
คือมันมีอารมณ์อย่างนี้อยู่จริงๆนะคะเผื่อว่าเราจะได้เรียนรู้กันว่าความ <tsk> เขาเรียกว่าความสบายตัวในการอยู่ด้วยกันสำคัญมาก
ผมก็ให้เวลาเขาในการเปลี่ยนแบบเลิกลองดูแต่เขาก็เปลี่ยนไม่ได้ก็มีระยะเวลาประมาณ4-5เดือนที่หลังจากที่ผมบอกเลิกไปหลังจากนี้มาเนี่ยเราก็ค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรลองปรับเปลี่ยนดูซึ่งผมอะ มันไม่รู้สึกอะไรแล้วอะมันรู้สึกว่า
อืมค่ะ
มันไม่สบายใจแล้ว ผมก็เลยให้คำตอบเหมือนเดิมว่าเออเราเลิกกันนะเขาก็โอเคเขาก็ไม่ติดใจก็เลิกกันด้วยดีเพราะว่าแต่สิ่งที่เขายังติดใจอยู่ก็คือว่าเขามั่นใจมากว่าเลิกกับเขาเนี่ยเพราะผมอะมีคนอื่นซึ่งผมตอบได้เลยว่าผมไม่มีใครผมยังให้ความซื่อสัตย์จนถึงทุกวันนี้ผมก็ไม่มีใครผมโสดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คืออยู่คนเดียวโดยที่ก็ไม่ได้คุยกับใคร
พี่แอบเสียดายแทนเขาเนาะ
เออ ค่ะ
มีคนที่รักจริง ๆ มีคนที่ซื่อสัตย์ขนาดนี้แล้วยังจะเอาอะไรอีกอะ
ซึ่ง
อืม
น่าเสียดายแทนเขาจริง ๆ
ค่ะ
ครับซึ่งผมจะบอกว่า
นะ ค่ะ
ผมอะยอมตัดเพื่อนออกหมดเลยผมไม่มีใคร ไม่คือแทบจะไม่มีเพื่อนเลยมีแค่เพื่อนที่ทำงานแล้วก็อยู่กับเขามาตลอดเนี่ยครับแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม มันไม่มีความเชื่อใจกันเลย
อื ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะในที่สุดแล้วการอยู่ด้วยกันเราต้องแคร์ความสบายตัวและสบายใจของคนทั้งคู่การเชื่อใจกันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คนสองคนอยู่ด้วยกันได้อย่างสบายตัวและสบายใจถ้าบังเอิญว่ามีใครสักคนหนึ่งทำร้ายความไว้วางใจอ่ะอันนี้พี่อ้อยเข้าใจได้ว่าทำไมอีกฝ่ายหนึ่งถึงรู้สึกไม่ไว้วางใจแต่ถ้าเขาทำตัวน่าไว้วางใจมาตลอดแล้วยังพยายามจะ แบบจี้ปมอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา
เรียกว่าพยายามหาเรื่องดีกว่า
หาเรื่องตลอดเวลามันก็ทำให้เหนื่อยใจได้เหมือนกันเนาะ ได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเดินหน้าต่อไปเนาะและขอบคุณมากกับวิธีคิดจากเรื่องราวในชีวิตของน้องจะได้เป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนด้วยว่าเรากำลังเยอะเกินไปหรือเปล่า
ครับ
นะเชื่อว่าตอนนี้คงมีหลายๆคนกำลังพยายามทบทวนกับตัวเองอยู่
นะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
เรื่องเล็กที่ทำให้เลิกรัก